ภาวนา สิ่งสำคัญ อันขาดเสียบ่ได้ คันบ่ซั้นก็บ่มีที่พึ่งละ การภาวนาคือการระลึก นึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ตั้งสติ คุณของพระพุทธเจ้าไปคิดหาก็บ่เป็น คิดบ่เป็น เพิ่นเอิ้นว่าจตุรารักษ์ ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า เอาแค่ย่อๆ บ่ไประลึกหลาย คุณของพระพุทธเจ้าคือหยัง พุทโธ คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เฮาสิมาระลึกรู้เอาซื่อๆนะมันก็บ่ได้บัด ต้องอาศัยคำบริกรรมภาวนา มีสติประคับประคองจิตของเฮา อยู่กับลมหายใจเข้า หายใจออก ตั้งสติให้แน่วแน่ ประคับประคองจิตเฮาอยู่กับลมเท่านั้น บ่เลี้ยวไปทางอื่น แต่งลมให้มันสำบาย ลมส่ำใดสำบาย แห้งสำบายบ่ หายใจเข้าลึกสำบายบ่ หายใจออก ยาวๆสำบายบ่ หรือว่าหายสั่นลงมาอีกสำบาย แต่งอยู่นี่ เล่นอยู่นี่ รู้อยู่กับลมหายใจเฮานี่ นี่แหละมันยังสิได้ที่เพิง คำว่าสั้นบ่ได้ ภาวนา นั่งไปในหายละ หายไปกับฝันตะบัด จิตมันพอเคิมๆแน่เริ่มสิสงบแน่ฝันแล้ว ตื่นท่วงขึ้นมา บ่ให้เผลอ บ่ปล่อยจิตเฮา บ่ปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรมเด้ บ่ปล่อย ตั้งสติไว้ ประคับประคองจิตของเฮาไว้กับลมหายใจ เอาจนมาเห็นมัน ลมหายใจมันหมดไปกับหูกับตา นี่แหละภาวนา มันยังสิเข้าถึงผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยังสิเข้าถึงคุณพระพุทธเจ้าได้ ถ้าบ่ซั่นก็บ่ถึง ภาวนามากก็บ่ถึงละ ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า ระลึกเอาซ้ำนี่แหละ คุณพระธรรมก็คือกันคุณพระสงฆ์ก็คือกัน เมตตา เมตตาแปลว่าปรารถนาจะให้เป็นสุข ความปรารถนาหวังดี กับบุคคลทั้งหลายกับเพื่อนสหธรรมิกทั้งหลาย คำว่าเมตตาแปลว่ามิตร ความปรารถนาหวังดีกับคน บ่ไปเฮ็ดใจอ่อมซ่อมจังซั่น มองโลกในแง่ดี เกิดความเมตตา เข้ามาเมตตา มีจิตใจกว้างขวาง ปรารถนาจะให้เป็นสุขอสุภะ พิจารณากาย ให้เห็นเป็นของบ่งาม ของบ่สวยบ่งาม พิจารณากายเฮานี่ งามบ่ล่ะ แย่งแหวนมึง ผมงามบ่ขนงามบ่เล็บงามบ่ แขวงามบ่หนังงามบ่ นั่นแหละอสุภะ ให้เห็นเป็นของบ่งาม เป็นของเป็นตาหน่ายขี้เดียดผางนาย เพิ่นเอิ้นว่าอสุภะ พิจารณากายเฮา คิดเรื่องกายเฮามันสกปรก ตื่นเช้ามาบ่สวยหน้าเป็นจั่งใด ผู้ลางคนนอนน้ำลายเหี่ย มันก็เป็นกาบอยู่ น้ำลายอมไปโดนๆมันเหม็น มันเกิดอยู่ใต้ลิ้นน่ะ มันได้ลอยเหี่ยออกมามันก็กุยก็ข้าวก็เหม็นซะตัวละ เนี่ย อสุภะ <coughs> บ่ทันได้ตาย ก็เป็นอสุภะ อันนี้เห็นตามความเป็นจริงว่าอสุภะนี่ บ่ทันได้เว้าเรื่องมันเปื่อยมันเน่าแล้ว หน้าบ่สวยขี้ตาเป็นอกโลก มันแท้ย่ำเป็นสร้าง ขี้ตาโพก ขี้ตากินบักหอย มันติดน้ำขนตามันนี่ ย่ำเป็นสร้างกันมันเป็นแต่ได้เป็นเล็กน้อย ตื่นขึ้นมาอีแม่ว่าเอาข่อยเนี่ยว่าซั่น อย่างมันเมื่อนตาบ่ได้ขี้ตามันติดกัน โอ้จากทางไปทางมาหมดแล้วเมื่อนตาบ่ขึ้น ขนตามันติด ขนตามันไหลออกมามันแห้ง เป็นขี้ตาติดขนตาไว้ เป็นแผงเป็นแผงอยู่นะ หูดังก็คือกัน เหม็นแท้ แจ๋ขี้ดังออกมานะ สั่งขี้มูกออกมา เหม็นกุยเหม็นข้าว ถ้าคนป่วยแห่งคักหันใจออกมาสิมันก็กุยออกมาแต่ปอดพุ่น ข้าวออกมาแต่ในปอดพุ่นซุ่มเป็นหวัด ซุ่มเกือบสิเป็นซุ่มสิเป็นไข้เป็นหวัดนะ อันนี้เอิ้นว่าอสุภะ ความบ่สวยบ่งามเป็นตาหน่ายขี้เดียดผางนาย อันนี้กายของเรา เนี่ยเพิ่นเอิ้นว่าอสุภะ หันใจออกมาสิก็กุยข้าว อันนั้นเทื่อน้ำมุงเฮาน่ะช่วงใดเฮาสิเป็นหวัดน่ะ กินลมหายใจเฮาออกมามันออกมาแต่ในปอด มันทุยไปมันไปติดอยู่น้ำมุงน้ำหยังกุยข้าวคือเหม็นหมาเน่าคือเหม็นหมาเนี่ย หมามันเปื่อยเป็นแผลเป็นหยังน่ะ กินกุยหยังซั่นล่ะ ข้าวจังซั่นเออคนนี่เหม็น อันนี้อสุภะพึ่งหนารังเกียจ เล็บก็คือกัน ปล่อยทิ้งไว้นั่นเป็นตาย้านแต่ เล็บสูงลงออกมายาวๆ จักขี้หูขี้ดังอยู่ในหันละ มันอยู่เล็บนี่แหละ เล็บดำปื้อๆอยู่ เห็นเล็บเจ้าของบ่สะอาดแล้วก็กินข้าวบ่แซ่บ ไม่ได้ไปว่าเล็บผู้อื่นเด้ ผมเจ้าของคือกันมันกินกุย เหงื่อมันออกมันสาบ เหม็นกุยเหม็นสาบ เนี่ยสังเกตเบื้องซุ่มอาบน้ำมนต์เนี่ยบ่ได้อาบน้ำสบู่นะ เหม็นกุยก็ได้คน ที่มันธรรมดาที่อายโทษโทษขึ้นมาตั้งแต่อ่างน้ำมนต์ เหม็นกุยคือหยังนี่ได้ล่ะ มันพอดมได้แต่เขาเอาสบู่หอมๆมาทาไว้เอาแป้งมาทาไว้ซื่อ ก็ลองอาบน้ำบ่มีสบู่บางแน่ครับมันหอมซะละ อสุภะบ่ พิจารณาเบิ่ง กินกายของเฮา จิตแหล่ผู้ลางคนชิวป่านสารหนูผู้ตัวไม่ธรรมดาเด้ ของเจ้าของก็คือกันของผู้อื่นก็คือกัน ฉีตะลุยฉีตะแลแม่นหมดแต่มีแต่ของเหม็นๆตัว บ่เสอะบ่ล้างได้ติ เนี่ย ปากบางเปียงบ่แปลงบางเปียงไปบ่น้ำเขาบางคนปากเหม็นอยู่ห่างเป็นเม็ดบ่ออกมาเลยปาน หักก้อนเป่าใส่พุ่นตัวละเออ หักก้อนหักก้อนขี้น่ะเป่าใส่เฮาเหม็นห้วยมาโลดอันนี้เขียวแม่ง มันเหม็นเน่าคือสาดคือบักหอยเน่าเนี่ย เคยเจอมาแล้ว นะ หมดจิตหมดใจก็ได้ย้อน ย้อนกินเหม็นปากว่านตายเลยเน่าคักกว่านั้น เหม็นออกมา ปากเหม็นปากเน่า พิจารณาเบิ่ง นี่แหละอสุภะ พิจารณากายให้เห็นเป็นของบ่งาม เหงื่อก็คือกัน มันออกมาที่แรกก็ธรรมดาเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไหลออกมา โดนเติบมาเจอแบคทีเรีย เชื้อราน้ำพิงเฮา มันก็เหม็น เหม็นอับ เสื้อผ้าก็ลองเบิ่งติละเสื้อเฮ็ดเวียก นุ่งซ้ำเบิ่งดูนะโอ้ย เหม็นกุย นี่แหละอสุภะ อันนี้ตามความเป็นจริง อันนี้เบื้องด้วยอำนาจของสมาธิ คือจิตที่แน่วแน่ลงไป อันนี้เห็นตามอำนาจของสมาธิ อันเห็นด้วยอำนาจของฌานคิดเรื่องพวกนี้แหละ ว่าจิตมันสงบลงไป ผมก็เปื่อยผมก็เน่าเนื้อหนังมังสาเน่าปากเปื่อย น้ำเหลืองย่อย ออกมาแต่ในปากนั่นแหละเห็นด้วยฌาน เห็นเป็นโครงกระดูกบ้าง เห็นด้วยอำนาจของฌาน นี่มันมันเป็นหายปานนั้นพิจารณาธรรมดาเนี่ยแหละ คือตามความเป็นจริงเนี่ยแหละ อสกปรกจริงบ่ ร่างกายของเฮา พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงเด้ อันเห็นมันจะเป็นโครงกระดูกเห็นจนเน่าจนเปื่อยแล้วมันเกินความจริง มันว่าเห็นด้วยอำนาจของฌาน เห็นด้วยอำนาจของสมาธิเห็นตามความเป็นจริง มันก็เป็นตะกี้เดียวเจ้าขี้มูกเริ่มเลอยู่นะมันไหลออกมานะ มันมีอยู่เสมอ น้ำข่างดังเฮ้ามัน ไขมันมันโผล่ออกมาน้ำข่างดังเอามือไปลูบโอ้ยขีดออกมา เหม็นคือล้านมันเนี่ยเออ เห็นบ่ คือจังหัวสิวเสียนเท่านั้นเหม็นออกมา นี่แหละตามความเป็นจริงเลยล่ะ เหม็นทำนี่แหละนี่ว่าท่านตายเหม็นทำนี่แหละ พิจารณากายให้เห็นเป็นของบ่งาม เห็นบ่ฮะนี่เบิ่งจังสิเห็นอยู่บ่ บ่ไปเฮ็ดให้มันเปื่อยมันเน่าคือจังเฮาไปทุบเบ้าดอก ไปทุบเบ้าซากศพเขานะ บางคนมันเขาจะเป็นอย่างกอก ทุบ ถือกินช่วยขึ้นมาโอ้ยซากศพเหม็นเป็นตะนายเด้ ศพคนเหม็นเป็นตะตายเหม็นเป็นตะนายเหม็นเป็นตะเบีย เหม็นแห้ง หันใจบ่ได้สิหา ซากคนตายเหม็นแห้งอีหลี เคยไปนั่งอยู่ข้างเบ้าเขา อ่าเขา ใส่เบ้าไว้ประมาณเดือนกว่าๆสองเดือนน่ะ วันนี้มันอืดศพมันอืดแล้วก็เบ้าแตกแปวมัน แตก ไปนั่งอยู่ข้างนั่งตะเว้นกับธรรมดาอยู่ เด็กเด็กมาไปนั่ง อากาศเย็นเย็นถ้าลมโชยมา เขาดังนี่นั่งเคลิ้มเคลิ้มลับๆก็เสดิร์ดขึ้นมาพุ่นน่ะ มันเหม็นแห้งหลาย เหม็นจนสะดุ้งสะเทือนเหม็นซากคนมันธรรมดา เหม็นหมาตายก็เป็นจังนึงเหม็นคนตายเหม็นเป็นตะนายอีหลีเหม็นติดเนื้อติดชิ้งเฮา อืม นี่แหละ อสุภะ เหม็นปานนั้นน่ะ พิจารณากายให้เห็นเป็นของบ่งาม มรณสติ ระลึกถึงความตาย ตายอีหลีตายอีหลอเนี่ย คือใจขาด ล้มทวนลงเลย เฮาเห็นผู้อื่นตายเป็นอย่างไร พิจารณาความตายของผู้อื่น เห็นผู้อื่นตาย เคยเห็นบ่ จำได้บ่เฮาเคยเห็นกับเจ้าตายบ่ ต่อหน้าต่อตาเฮาเนี่ยเคยเห็นคนตายอยู่บ่ คิดเอาแล้ว บ่เคยเห็นคนตายแบบนั้นเห็น เห็นเห็นตั้งแต่ตอนตายแล้วไปหดน้ำศพนี่บ่ เห็นอยู่บ่ ยามเขาไปสิเผาผีน่ะ ขึ้นไปเบื้องหน้าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็น้ำสาดไป นอนเซยนะ นั่นคือตาย ตายอย่างเปิดเผย อปฏิชนะมรณะว่าซั่น มันตายอย่าง บ่เปิดเผย ความตายแบบที่บ่เปิดเผยก็คือ เฮานั่งอยู่นี่แหละ <coughs> ตายมาแล้ว ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งมา จนสิสามทุ่มแล้วเนี่ย เฮาตายมาเรื่อยๆ ตายมาเทละวินาที ตายมาเทละนาที ตายมาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง ค่อยตายมา อันนั้นคิดไปยังซั่นก็อีกละ อันนี้เป็นความตายที่ปิดบัง ตายจากวันเวลาไป มื้อนี้ก็ตายมาแล้วตั้งแต่เช้ามานี่อยู่ฮอดค่ำนี่ตายมาแล้วมื้อนึงละ พอค่ำมาแล้วก็ตายมาแล้วสองสามชั่วโมงแล้วนี่ แต่หกโมงมานี่ฮอดสิฮอดสามทุ่มแล้ว เฮาก็สิตายไปเรื่อยๆคือเรื่องนี้บ่บ่สลดสังเวชใจ พิจารณาไหม พิจารณาสิบ่สลดสังเวชใจคิดเรื่องตายไหม หายใจเข้า หายใจเข้ามันก็ตาย ตายจากการหายใจออกนะ พอหายใจออกมาปุ๊บก็ตายจากหายใจเข้า เนี่ยเห็นบ่ มันตายจากสภาวะมัน มันตายจากความเป็นเดิมมัน คือมันเคลื่อนน่ะพอเข้าไปสุดแล้วมันก็ออก เฮาก็รู้จักแล้วว่าลมเข้าลมออกซะจริงๆน่ะตาย อันนี้ ความตาย พอเข้าไปแล้ว บ่ออกมา บ่กลับออกมาซะเพิ่นก็เอิ้นว่าใจขาด พอหายใจออกมาปุ๊บ บ่กลับคืนเข้าไป ก็เอิ้นว่าใจขาด เอิ้นว่าตายเห็นไหม นี่แหละ ง่ายๆเท่านั้นล่ะคนตาย อันนี้ตาย ตายแบบปิดบัง มันตายไปเรื่อยๆ เฮาเลยบ่ตื่นบ่เต้นกันเด้ จริงๆอะตาย ตายจากวัย ตายมาตั้งแต่เมื่อเกิด ตายกับเกิดมันอยู่คู่กัน มันพร้อมกัน มันนำกัน มันสลับกัน มันเกิดอยู่นำกันนั่นแหละ เฮาก็เกิดมาที่แรกก็เป็น น้ำเลือด ตายจากน้ำเลือดไปก็เป็นก้อนเลือด ตายจากก้อนเลือด แปลงเป็นหาปุ่มปัญจสาขา ตายจากปัญจสาขายืดออกมาอีก แตกตุ่ม แตกหูแตกตา ตายจากสภาพเดิม เปลี่ยนจากสภาพเดิมไป แตกหูแตกตาแตกอวัยวะ แข้งขาตีนมือแยกยืดออกไป อันนี้มันก็ตายไปเรื่อย ตายจากสภาพเดิม จะว่าเป็นมีอวัยวะครบถ้วน ตับไตไส้พุงมีครบถ้วนหมดทุกอันทุกแนว ตายอีกวะนี่ ถึงเก้าเดือนน่ะ ตายจากท้องแม่ออกมา ออกมาอยู่ทางนอก ตายจากในท้องออกมาอยู่ทางนอก พอออกมาอยู่ทางนอกแล้วก็ตายอีก ตายอยู่เรื่อยๆ ตายจากเด็กอ่อนก็เป็นเด็กน้อย ตายจากเด็กน้อยก็เป็น เด็กปานกลางขึ้นมา กลายเป็นเด็กใหญ่ ตายจากเด็กใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาว เป็นคนกลางคน เป็นคนเฒ่าคนแก่ ก็ตายไปเรื่อยๆนะเขาก็ตายมาก เนี่ยมันตายปิดบังแต่ว่าจริงๆแล้วก็ตายแหละ ห้องบ่เคยสังเกตเบิ่ง บ่เคยว่าเจ้าของเฒ่าจักเม็ดเดี๋ยวนี้ก็ยังว่าอ้อๆอยู่เห็นบ่แขวบ่เหลือแล้วก็ยังว่าอ้อๆอยู่ ว่านเฒ่าเด้ ใจนี่ยังเหมือนเดิม แต่ว่ากายน่ะมันตายมัน เปลี่ยนสภาพไป ลุกสินั่งสิเดินสิยืนสินั่งสินอนสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สิกินสิอยากก็ยังยากล่ะ เพราะความตายมันคืบคลานเข้ามา ความชำรุดทรุดโทรมมันคืบคลานเข้ามา เนี่ยตาย เฮาบ่มีที่เพิง เพิ่นเลยสอนให้เอากรรมฐานทั้งสี่อย่างนี่แหละ มาฝึกมาหัด ให้ได้ที่เพิง ฝึกจิตเฮาฝึกใจเฮาให้พินิจพิจารณาในสิ่งต่างๆ พุทธานุสติ ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระพุทธเจ้าก็คือพุทโธนั่นแหละนี่คือที่กล่าวไว้แต่เบื้องต้นน่ะ หายใจเข้าระลึก ตั้งสติมีสติพร้อมทั้งสัมปชัญญะเบื้องลมหายใจเข้า นึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ เนี่ย ฝึกอยู่จังซี่หัดอยู่จังซี่เฮ็ดอยู่จังซี่ จนว่าจิตของเราไปอยู่กับลมหายใจติดอยู่กับลมหายใจ เนี่ย วิตกอยู่กับลมหายใจเองตอนนี้เนี่ยบังคับเอา ประคับประคองเอา ค่อยประคับประคองจิตเนี่ยอยู่ในลมหายใจ เบิ่ง ประคับประคองจิตเฮาให้อยู่กับลมหายใจ โดนๆไปจิตมันไปติดเอง บ่ต้องประคับประคองเขาก็อยู่ของเขาเอง เบิ่งลมหายใจเองอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าวิตก เพิ่นเอิ้นว่าวิตกวิจาร เมื่อมันอยู่นานๆเขา เมื่อจิตไปติดอยู่กับลมหายใจแล้วปิติมันก็บังเกิดขึ้น สุขก็บังเกิดขึ้น เอกคตาก็บังเกิดขึ้นเพิ่นเอิ้นว่าปฐมฌาน นี่แหละคันได้จังซี่น่ะได้ที่เพิ่ง เฮาถึงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อันนี้คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนว่าพุทธานุสติ นะเมตตาก็คือกัน อสุภะก็คือกันมรณะก็คือกัน เฮ็ดเอาอยู่จังซี่ละมื้อใดก็เฮ็ดจังซี่ล่ะเฮาจังสิได้ที่เพิ่งกันบ่ทันบ่ได้ที่เพิ่งดอก มาวัดซุมื้อก็บ่ได้ที่เพิ่ง มาวัดดูๆก็ได้แต่แนวกินเมีย จิตใจก็บ่ได้หยังล่ะ ได้ตั้งแต่ความโลภ มาวัดประจำก็ได้ความโลภประจำเคยโลภจังได๋ก็โลภอยู่คือเก่า เคยโกรธจังได๋ก็โกรธคือเก่าเคยอิจฉาพยาบาทก็เป็นคือเก่า จิตใจบ่ได้กว้างได้ขวางขึ้น สิ่งที่ควรละกับสะสม สิ่งที่ควรสะสมก็ เกิดไปละไปซะ เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นล่ะ ไปยินดี ในสิ่งที่เป็นโทษแก่จิตใจ ยินหลายในสิ่งที่เป็นคุณ มาวัดซุมื้อซุมื้อก็บ่ได้ที่เพิ่ง จิตใจเฮายังมีความโลภเต็มหัวใจอยู่คือเก่าอยู่ ความโกรธก็เต็มหัวใจความหลงความอิจฉาพยาบาทเต็มอยู่ในหัวใจเฮา มาวัดดูๆก็บ่ได้หยังเกิดขึ้นนอนอยู่วัดก็บ่ได้หยังเกิดขึ้น นี่แหละ เมื่อมันมาอยู่วัดแล้วสิมีบุญมีกุศล มีคุณงามความดีที่ต้องเฮ็ดเอา ขนขวายเอา สิ่งใดควรขนขวายก็ขนขวาย บุญจึงสิเกิดกุศลจึงสิเกิด กุศลแปลว่าความฉลาด ขนขวายตาในกิจอันใดควรขนขวาย บุญ เกิดขึ้นมาเฮาได้เฮ็ดแล้วเกิดอิ่มเกิดเต็มขึ้นมาในจิตในใจเอิ้นว่าบุญ นี่แหละรู้จัก บุญกิริยาวัตถุ มาวัดหรืออยู่วัดแล้วก็จิตใจก็ยังบ่ดีบ่งามเนี่ยก็โอ้ยเนาะ ใจบ่กว้างบ่ขวางก็โอ้ยเนาะว่าซั่น แล้วบ่ได้ที่เพิ่งอิหยังจักเม็ดมาอยู่วัด เนี่ยจังซั่น นี่แหละเฮ็ดจังซี่ล่ะภาวนาจังซี่ล่ะซุมื้อซุมื้อ ฝึกไปหัดไปคันจิตใจมันได้สงบลงไปแล้วมันก็เห็นตะ เห็นสิ่งที่เฮาคิดขึ้นมาเห็นสิ่งที่เฮาเฮ็ด ประพฤติปฏิบัติ มันสิค่อยเห็น เมื่อเห็นแล้ว มันก็รู้จักเองดอกดีมันก็รู้จักอยู่ในนี่ชั่วมันก็รู้จักในไผที่บ่รู้จักดีกับชั่ว รู้จักเบิด คันจิตใจสงบลงไปแล้วโอ้ สิ่งนี้เฮ็ดแล้วลงไปแล้วทำลายจิตใจของเฮาเฮ็ดให้ใจบ่สงบเฮ็ดให้จิตของเฮาเศร้าหมองมันค่อยเห็นน่ะ เนี่ยเอิ้นว่ารู้จักดีรู้จักชั่วแล้วบัด มันสิค่อยๆรู้จักไปนำ เนี่ยจิตมันสิฉลาดขึ้นไปนำเพิ่นเอิ้นว่ากุศลเกิด นี่แหละรู้จักบุญรู้จักกุศล มาวัดจังสิได้ที่เพิ่ง เอาเว้าส่ำนี้ล่ะพอแล้วหาภาวนาเอาเด้อ